ต้อนรับเข้าเบรกนี้กับ Peak Around the World นะคะ เพลงนี้เนี่ยหลายคนคุ้นกันดีนะ รักต้องการอยู่กับเธอ ซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดจากพวกเขา AF ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่สตูดิโอของ Peak FM แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าว เสียงมากันเยอะขนาดนี้นี่จำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวพี่อ้อนับไม่ถ้วนเลย
7 คนครับ
7 คน
2 7 คนครับผม
ค่ะ เป็น AF ล่าสุดเลย 12 รุ่น 12 นะคะ โอ้โห อันนี้เพิ่งออกมาจากบ้าน AF เลย
ใช่ครับ
ออกมาได้ประมาณกี่วันแล้ว
เมื่อกี้
ฮะเมื่อวานนี้เหรอ ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็ระหว่างที่หลังจากที่ออกมาจากบ้าน AF แล้วนะคะ มาทำอะไรกันบ้าง
ก็เดินสายขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสื่อครับ
ครับ แล้วก็
โปรโมทงานต่าง
มีครับ แล้วก็จะมีงาน
ก่อนดีกว่าว่ามีใครบ้าง
สวัสดีค่ะ จูนค่ะ
น้องจูน
ๆ สวัสดีครับโบ๊ทครับ
น้อง
สวัสดีครับเบนซ์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ มาเร็วครับ
ครับ
สวัสดีครับแม็กซ์ครับ
สวัสดีค่ะพลอยใสค่ะ
สวัสดีครับโฟกัสครับ
ค่ะ และทุกคนก็มาแบบพร้อมแล้วไม่ได้มาแค่นี้จริงๆ มีรุ่นพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จาก AF รุ่นอื่นด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะได้มาพูดคุยพร้อม ๆ กัน ตอนนี้คุยกับน้องๆนะคะ AF12 กันก่อน ก็ออกมาทำเพลงกันใช่ไหมเมื่อกี้คือเพลงเมื่อกี้หรือเปล่ารักต้องการอยู่กับเธอ
ใช่ครับ เป็นพวกเรา The Phonolist 4 คน
สี่คน
สุดท้ายครับ
สี่คนสุดท้ายมีใครบ้างคะ
มีแม็กซ์ครับ
มีมาริวครับ
ค่ะ
เบนซ์ครับ
โบ๊ทครับ
โอ้โหสี่คนสุดท้ายนี่เขาคัดหน้าตาหรือเปล่าอ่ะ
แน่นอน
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติใช่ไหม
คนพูดเยอะฮะ
โอ้ยนะ ต้องบอกว่าโชว์ความสามารถเป็นสี่หนุ่มสุดท้ายเลย
ครับ
ครับ
นะคะแล้วแบบว่าตอนที่เข้ารอบสี่คนสุดท้ายนี่รู้สึกยังไงกันบ้าง
เหมือนรู้ตัวตั้งนานแล้วนะ
โอ้ยแล้วโอ้ยผมอยากอินเตอร์ชื่อเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาริวพูดอะไรพี่โอฟังไม่รู้เรื่องเลยเอาใหม่เอาใหม่
เนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยครับช่วง week หลังๆเนี่ยเขาจะกราบรถทุกวันเลยครับ
ใช่
โมเดลรถเพราะว่าใครที่เข้าไปในรอบ final ของรางวัลก็จะมีรถให้
มีรถมีคอนโด
ที่หนึ่งคอนโด ที่สองรถยนต์ที่สามเอ้ยที่สามรถยนต์ที่สี่
เก้าอี้นวด
อ๋อเหรอ
เก้าอี้นวดครับ
ก็เลยหายเมื่อยกันไปเลยเออนะ
ของดีแต่เก้าอี้นวดอ่ะไม่เมื่อยก็นวด
โอ้โห นี่เป็นรางวัลที่ตั้งใจอยากจะได้
ตั้งใจอยากได้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
บอกแม่ไว้แล้วว่าเออเก้าอี้นวดกันแม่เพื่อแม่ไงคือขับรถมันเมื่อย
เหรอ บ้านไม่เอารถไม่เอาเงินไม่เอา
ไม่เอาแล้วครับรถเต็มบ้านแล้วครับ
เก้าอี้นวดดีกว่าโอเคเลย
นี่คือคำปลอบใจตัวเอง
เออนะ แล้วคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งได้อะไรบ้าง
โอ้ผมก็ได้คอนโดนะฮะไม่ใช่
พี่แม็กครับ
คือได้คอนโดครับ ได้คอนโด
ได้คอนโดเข้าไปอยู่ยังคะ
เข้าไปอยู่แล้วนิดนึงครับ ยังไม่ได้ย้ายไปถาวรครับ
โอ้โห
ทำไมต้องเขินนะ
ยังไม่ได้มีเวลาย้ายเข้าไปเท่าไหร่ครับ
นึกว่าแบบว่าตอนนี้ปล่อยให้เช่าอยู่
ไม่ครับห้องสวยห้องสวยมากครับ
เหรอ
ใช่ครับ
บอกได้ไหมอยู่ที่ไหนแถวถนนอะไรถนนอะไร
อ๋อสุขุมวิทครับสุขุมวิทครับ
อยู่แถวสุขุมวิทนะคะอย่างนี้ก็รถไฟฟ้าวิ่งผ่านเลย
มีใช่ครับคุณวิถีครับ
โอ้โหสบายเลยนะคะ
สบายครับ
เออนะ ได้คอนโดแล้วคนอื่นๆนะคนอื่นได้อะไรบ้างอะคะ
ของเบนซ์อันดับที่ 2 นะครับผมก็จะได้ MG6 Fastback ครับ
นั่นแน่
เดี๋ยวนะมันคืออะไร
เป็นรถนำเข้าใหม่ครับ เป็นรถจากสัญชาติอังกฤษครับ
เหรอ
ผมเป็นรถแบบว่าไฮโซขับกันนะฮะ
เอาไว้รับส่งแชมป์กับคอนโด
อ๋อ
พอแชมป์กลับปุ๊บก็นวดของผม
นะเหรอ
มีอีกครับ มีอีกรางวัลหนึง
ครับผม
อันดับที่3
อันที่สามก็จะเป็นรถเหมือนกันครับ เป็น MG3 ครับ
ครับ
ธรรมดาเลยแต่ว่าก็หญิงนั่งเยอะอะครับ ประมาณนี้
นี่เดี๋ยวถามก่อน
แม่ยาย
ใช่แม่ยายน้องครับผมมาครบเลย
เดี๋ยวนะ คนที่ได้รถนี่น้อยสุดในนี้เท่าไหร่
18
18แล้วคะโอ้โห
เดาไม่ออกสิว่าใคร
นะ น้องจูนนะคะ น้องจูน
แล้วมีคนอายุมากไหมครับที่บ้านนี้
พี่อ้อพยายามเลี่ยงที่จะไม่ถาม
จริงๆพี่เขาหยุดถามไม่ได้นั้นก็ดีแล้วนะ
เดี๋ยวมันมาจะมากระทบดีเจนะคะก็เลยบอกว่าเออเอาเป็นว่ารู้กันนะ อายุน้อยสุด 18 เองเหรอ โอ้โห แล้วน้องจูนนี่คือแบบว่าตอนที่เข้ามาอยู่ในบ้านนี่เป็นไงได้รับการดูแลจากพี่ๆไหมหรือว่าต้องดูแลพี่
ล้างจานให้พี่
ล้างจานเหมือนแม่บ้าน
ๆอ๋อหนูหน้าที่หนูคือ
ล้างจา
พอจูนจูนออกไปปุ๊บไม่มีใครทำ
ล้าง จาน
ใช่
เขียนกันละ
นะน้องจูนนี่เสียงเขาจะเป็นแบบหญิงแบบเสียงเท่ๆห้าวๆหน่อยเนาะ
ใครดูเสียงห้าว
เสียงแบวก็ได้ชาโชว์
จริงเหรอ
ตอนนี้ทำไม่ค่อยได้เอาใหม่เอาใหม่
เป็นหวัดเป็นหวัด
สวัสดีค่ะ
ไอ้
เปลี่ยน
สวัสดีค่ะ
เออนะ แล้วเวลาร้องเพลงนี่คือแบบว่าพี่ๆเขาจะหา character ของพวกเราไหมว่าแบบไหนเหมาะกับใครอย่างเงี้ย
ค่ะก็
ปีนี้จะเป็นแบบว่าตามแนวตัวเองครับตามสไตล์ของตัวเองเลยครับ
เหรอคะมีแนวไหนบ้างคะเนี่ยที่ระบุ character มาแล้ว
มีลูกทุ่งครับผม
ลูกทุ่งลูกทุ่งนี่ใครคะ
โฟกัสครับ
น้องโฟกัสเพราะโฟกัสนี่ถนัดเรื่องลูกทุ่งเลย
ครับผมก็ชอบครับแล้วก็เป็นคนอีสานด้วย
บ้านโฟกัสอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ยโสธรครับผม
เอ้ยนะ พี่น้องชาวยโสธร
แมนครับ
เขาบอกว่าคนอีสานนี่ร้องเพลงลูกทุ่งเพราะมาก
โอ้ก็น่าจะพอนะครับต้องลองฟังครับ
เพราะอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ AF เนี่ยมีลูกทุ่งแบบว่าหลายคนเลย
ครับ
เดี๋ยวเรามีรุ่นพี่มาก็เป็นแนวลูกทุ่งเหมือนกัน
พี่ร้องเพราะมากครับ
ก็แบบว่าโฟกัสก็จะดำเนินรอยตามรุ่นพี่ด้วย
ใช่ครับมีรุ่นพี่เป็นไอดอลเลยครับ
พี่ไทยใช่ไหม
พี่ปอ
อื่น เมื่อกี้ พี่
ของผมนี่คือขอประกาศออกทุกคลื่นวิทยุเลยนะครับ ว่าผมไม่ใช่สายแดนนะครับผมเดี๋ยวจะมาจ้างงานผมไปเต้นโชว์ ผมขอร้องจริงๆนะฮะถ้าให้ผมแบบไปโยกโยกมันๆอาจจะได้อยู่อะไรอย่างนี้
ออกกำลังกาย
จะบอกคุณผู้ฟังว่าขนาดหลังไมค์เนี่ยคือก่อนจะเข้ารายการนี้คือยัง dance กันอยู่อะไรเงี้ย
เป็นสายแดนอีกเนี่ย
คือ alert หรือว่าซ้อมท่าเต้นยังไง
ไม่เราต้อง alert ตลอดเวลาครับทำตัวให้มีความสุขเพราะว่าจะได้มอบความสุขให้กับคนฟังครับผม
ในสายาครีเช
ผมชื่อมาริวนะครับ
ซึ่งจริงๆคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถชมได้ผ่านทางกล้องตัวนี้
แสดงว่าเมื่อกี้ที่เต้นไปคือเขาเห็น
ไปแล้ว
เห็นเรียบร้อยนะคะ ไม่เหลือไม่เหลือ
ถ้าลงเมื่อกี้ก็เห็น
ชีวิตที่พังก็ตรงนี้แหละ
เออนะ คือเรามีกล้องแอบถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วมีมุมนู้นอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งแอบถ่าย แล้วก็ตั้งแต่เดินขึ้นบันไดมานี่คือถ่ายทุกช็อต
เรียลิตี้แหละครับ
นี่นึกว่า นี่นึกว่าอยู่ว่า
เรายังไม่ออก
ไม่จบรายการ
ยังไม่จบรายการ AF นะคะ เอาล่ะแล้วคราวนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามาทำซิงเกิลรวมกัน เพราะว่ามีหลายแนว ก็มีแนวเพลงรักต้องการอยู่กับเธอนะคะ
ครับ
เพลงนี้นี่คือร้องกันสี่หนุ่ม
ใช่ครับ
แล้วคนอื่นๆเนี่ยก็เห็นว่าจะมีเพลงให้เราได้ฟังเร็วๆนี้ด้วย
ครับ
ต้องติดตามอย่างที่บอกว่า character ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วใครที่บอกว่าชอบแนวไหนมากเป็นพิเศษมีไหมนอกจากเมื่อกี้
ผมแนะนำพลอยใส
แนะนำว่า
แนะนำตัว
พลอยใสไม่ค่อยพูดเลยลูก
ภาษาทันหมดแล้วลูก
ไม่อยู่สูง
ไปหน่อยต้องขยิง
สูงอ่ะ
มันปรับได้ปรับได้
ค่ะ
พลอยใสโชว์เสียงใสๆเลยค่ะพลอยใสชอบแนวอะไรคะ
จริงๆ หนูก็ชอบแนวป๊อปคลาสสิกแนวดิสนีย์อะไรประมาณนี้
โอ้โหออกแนวการ์ตูนดิสนีย์ต้องร้องเพลงประกอบการ์ตูนได้แน่ๆเลยอ่ะ
ใช่
ขอเพลงประกอบนีโม่
ยังไงอ่ะ ขอฟังเสียงหน่อยเยอะอยากได้ยินเสียง
ขอนีโม่
อะไรเนี่ย
ตอนนี้เราจะไปท่องแดนดิสนีย์กันนะคะ
Look in this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl, the girl who has everything?
โอ้โห
พี่หมุนกันทำไม
คือไม่เข้าใจว่าหนุ่มๆแบบจะรีวิวประกอบเพลงเพื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนี่ก็เป็นแบบว่าความสามารถพิเศษนะคะของน้องพลอยใส ก็แบบว่าฟังแล้วเหมือนเราจินตนาการไปด้วยนะคะแล้วออกอัลบั้มนี่คือถ้ามีซิงเกิลนี่จะร้องแนวนี้หรือเปล่าคะ
อันนี้ก็ต้องลองคุยกับพี่ๆโปรดิวเซอร์ดูค่ะผู้ใหญ่ว่าจะเป็นแนวไหน แต่จริงๆก็ชอบแนว dance เหมือนกัน
แนว dance ก็ได้ได้หลายแนวนะคะ โอ้โหความสามารถของน้องๆนี่มีกันเยอะมาก มีใครที่มีความสามารถในด้านอื่นๆนอกจากการร้องเพลงอีกปะ
พี่แม็กก็จะเต้น
พี่แม็กเรียกพี่แม็กนี่คือบ่งบอกถึงวัยนะคะ เออนะ
หน้าเราก็ใกล้ๆกันนะ
ใกล้กับใครระบุตัวด้วยนะจ๊ะ
เบนซ์
เราอยู่เฉยๆเลย
เออพี่เห็นด้วย
ผมจะ เต้นได้ครับ เต้นได้ beatbox ได้นิดหน่อย ขี่ม้ายิงธนูครับ
โอ้โห
พระเอกพระเอก
ทำอะไรทุกอย่างที่พระเอกทำมา
หรอ
ใช่
เหรออย่างนี้เลยเหรอ นี่คือไปซ้อมก่อนที่จะเข้าบ้าน AF เหรอคะ
เพราะไม่ผมทำได้อยู่แล้วครับ คือเป็นกิจกรรมที่ชอบอยู่แล้วครับ
เลี้ยงม้าใช่ไหมแต่ก่อน
ใช่
อย่างแม็กนี่หน้าตาเขาเป็นพระเอกละครไทยได้นะ
จริงเหรอ
เออ หน้าเขาดูแบบคมเข้มอ่ะ เออ ประมาณว่า
ผิวได้ผิวได้
รับบทนี่ขึ้นกล้องมากเลยนะ สีผิวแบบดูแบบว่าแทนแทนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมาแทนอีก
สีมาแทนสีขาวแหมนะ เออ แต่โอเคอ่ะคือนะ
เหมือนเปิดช่องให้เขาลุมอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ไม่ได้ตั้งใจนะพอดีมุกมันพาไปอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นว่าเดี๋ยวอีกหน่อยพวกเราก็ต้องมีงานแสดงด้วย
ใช่ครับก็ผมก็รองานละครอยู่ครับ ก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้
ทางช่องทางเบอร์โทรและก็ SMS ที่อยู่ด้านล่างนี้
ใช่ครับ
ก็รองานเดี๋ยวพวกเราก็รอติดตามอยู่นะคะ แล้วคาดหวังว่ามาแบบว่าเป็น1ใน 12 ของ AF 12 ใช่ไหม12 คนที่มีทั้งหมดนะคะใน1ใน 12 ของ AF รุ่น 12 นะคะ เราคาดหวังว่าเราจะได้อะไรจากวงการนี้บ้างอ่ะพี่อ้อยพูดทีละคนเลย
จูนแล้วกัน
จ้ะเริ่มจากจูนก่อน
อยากได้ ประสบการณ์
ค่ะ
ก็เลยได้ประสบการณ์จาก รุ่นพี่ค่ะ แล้วก็
ใกล้ไปป่ะ
แล้วก็อาจจะได้เกี่ยวกับเรื่อง การแสดงบ้างเล็กน้อย แล้วก็แบบเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ สื่อ ต่างๆมากขึ้นค่ะ
ค่ะ คนต่อมา
สำหรับโบ๊ทครับ หวังว่า
โบ๊ท
เอาหวังว่าอยากได้ทำงานในวงการครับทำงานอะไรก็ได้ที่ไม่ได้นั่งโต๊ะออฟฟิศครับ
เหรอ
ทำงานเป็นพิธีกร
เสิร์ฟน้
ใช่ยามก็ดีครับ ยืนบนป้อม โอ้โหเออก็ดีพนักงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ไม่ครับก็อยากเป็นนักร้องมากที่สุดครับ อยากมีงานอีเวนต์ออกงานต่างๆครับ พูดอะไรก็ได้พิธีกรอะไรก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับของเบนซ์นะครับก็ อยาก <laughs> ขอเวลา2 ชั่วโมง
ทำไมต้อง2 ชั่วโมง
ค่อนข้างจะน้ำเยอะ
เอาขอเนื้อขอเนื้อขอเนื้อ
คืออยากอยู่ในวงการนานๆครับ อยากสร้างผลงานแล้วก็มอบความสุขให้กับคนในประเทศไทยไปนานๆครับ
นี่ หล่อเลย
ตำรวจไงมอบความสุข
คนที่สี่
ครับอย่างผมมาริวก็จริง ๆ ผมหวังอยากเป็นนักแสดงตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านแล้วครับผมก็เลยจริง ๆ ไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมายครับ ก็คือก็ยังอยากเป็นนักแสดงอยู่ครับผมก็หวังว่าอนาคตก็จะได้เป็นนักแสดงด้วยนักร้องด้วยครับผม
อ่าฮะมาริวนี่เป็นลูกครึ่งป่ะคะ
ใช่ครับลูกครึ่งครับ
หน้าตาแบบว่าดูเด่นกว่าเพื่อนเลย
โหพี่เดี๋ยวผมช่วงนี้พกเงินมาเยอะเลย
ดีเลยเดี๋ยว เลี้ยงข้าวพี่ด้วยแล้วกันเออนะก็ดูแบบคมเข้ม อันนี้ก็คนนี้ก็เป็นอีก character หนึ่งถ้าสมมุติเป็นมาริวเนี่ยพี่จะให้เป็น บทบาทแบบขี้เล่นเจ้าชู้กะล่อนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเล่นด้วยเหรอพี่อย่างนี้ไม่ต้องเล่นนะ
อ่ะไม่ต้องเป็นตัวจริงใช่ไหม
ไม่ค่อยถนัดต้องไปเรียน acting เพิ่ม เปลี่ยนคนดีกว่าไหม
เออนี่เราได้พระเอกละครสองเรื่องสอง character เลยนะคะเนี่ย คนต่อมาน้องพลอยใสอ่ะ
ค่ะของพลอยใสก็อยากที่จะพัฒนาแล้วก็ได้รับประสบการณ์ค่ะจากวงการบันเทิง แล้วก็ อยากได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ ทั้งการแสดงแล้วก็ทั้งการเป็นศิลปินค่ะ
นะก็เป็นความใฝ่ฝันนะคะมาถึงต่อมาอ่ะพี่แม็กพี่แม็ก
ครับ ของผมก็ผมเข้ามาผมอยากเป็นนักร้องครับ แล้วก็อยากทำงานในวงการนั่นแหละครับ แล้วก็ แต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้คิดอยากจะทำอยากได้เป็นพรีเซนเตอร์แบบสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อะไรดีสินค้า
ไม่คือผมอยากแบบอยากเห็นแบบ โฆษณาที่ตัวเองเล่นครับอยู่ในทีวีอย่างเงี้ย
โบ๊ทก็อยากครับ
อยากทุกคนครับ
อยากทุกคนค่ะ
ก็อยากมีแบบว่าสิ่งที่เราใฝ่ฝันเอาไว้นะคะแล้วคนต่อมาคนสุดท้าย
ครับผมโฟกัสนะครับก็อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งครับของ True Fantasia ครับ
คนนี้เป้าหมายชัดเจน
ครับผม ครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเป็นพิธีกรครับครับผม
ก็มีความฝันนะคะแล้วคิดว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ในนี้เนี่ยต้องทำให้ได้อย่างที่ตัวเองฝันแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวให้น้องๆเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่อ้อจะเบรกข่าวต้นชั่วโมงกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยพร้อมกับรุ่นพี่ AF นะคะที่เขาอาจจะผ่านประสบการณ์ AF มานานแล้วก็มีผลงานเพลงให้เราได้ติดตามฟังกันแล้วด้วย <laughs> นะเดี๋ยวมาติดตามแต่เขาบอกว่ารุ่นพี่นี่แบบดูกลมกลืนเป็นรุ่นเดียวกันเลย
หน้ากลมเหมือนกัน
เดี๋ยวจะเป็น นะเดี๋ยวจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาติดตามกันงั้นตอนนี้เราเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ฟังโอเคแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
ขอบคุณครับ